เป็น Daylight แสงขาวร้อยวัตต์นะคะ สองพัน ลูเมน และอีกตัวหนึ่งเป็น สามสิบ วัตต์ เจ็ดร้อย ลูเมนนั่นเองค่ะ เป็นสปอตไลท์ทั้งคู่ให้เลือกกันเลย สองไซส์นะ ตัวนี้อันนี้ก็จะสว่างมากหน่อย
ครับ
อันนี้จะสว่างน้อยกว่าหน่อย แล้วก็แผงโซลาร์เซลล์ตัวนี้จะใหญ่กว่านิดนึง
แต่การใช้งานหลักๆเหมือนกันไหมพี่มิน
ใช่ความส่องสว่างเหมือนกันค่ะพี่คิวคือ สองพันสองร้อยสามสิบเก้า บาทนะตัวนี้จะอยู่ที่ สามสิบ วัตต์นะคะ ตัวนี้ลดมาหน่อย เจ็ดร้อย ลูเมนนะ ด้านหลังนี้เลยนะคะ เหลือเพียง หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาท ไฟผนังนอกเป็นโซล่าเช่นเดียวกันค่ะ รุ่นนี้จัดไปเลยค่ะ
การใช้งานเนี่ยฉลาดมาก เมื่อพบการเคลื่อนไหวนะฮะสามารถดับลงเปิดลงนะภายใน สิบ วินาทีเลย หรือว่าจะเปิดทิ้งไว้ตลอดทั้งคืน ได้เช่นเดียวกันและคุณสมบัติอื่นๆเนี่ยอย่างที่บอกไปเพราะว่ามี smart sensor นะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น
เป็นไฟติดผนังเช่นเดียวกันนะ แต่อันนี้อาจจะเป็นที่แคบๆนิดนึง
อืม
อาจจะให้สว่างแค่มุมจำกัด
ใช่
ตัวนี้จะอยู่ที่
อ่ะฮะ
สามจุดห้า วัตต์ค่ะ ในเรื่องของระยะสามารถตั้งได้เลย มีเซ็นเซอร์ตัวจับความสว่างให้แล้วเรียบร้อย และตัวจับการเคลื่อนไหว
ครับ
สมมุติว่ามีสัตว์เลี้ยงวิ่งผ่าน หรือว่ามีคนเดินผ่านหน้าบ้านของท่าน ตัวนี้เขาก็จะสว่างให้อัตโนมัติ
ที่ สี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า บาทเท่านั้น เป็นในเรื่องของไฟที่ฝังในเรื่องของตามพื้นตามสวนต่างๆนะครับ คุณสามารถจัดได้เลยตัวนี้ครับ
เหลือเพียง สองร้อยเจ็ดสิบเก้า บาทเท่านั้นค่ะ
รูปทรงออกไม้ๆหน่อยเขาชื่อ สองสองที นะตัวนี้พี่มินครับ เปิดปิดได้ใช้งานได้เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆเลย
เรื่องของการใช้งานอย่างที่พี่บอกมีฝาเปิดปิด
อืม
มีเรื่องของการปรับอากาศเข้ามีที่วางของให้ด้วยนะคะ
ดีมาก
ตัวนี้มาครบ
หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท
ถูกเตาบาร์บีคิวถ่านรุ่น เอส วาย ตัวนี้ ซี สองสอง อี เนาะ จากแบรนด์สปริงค่ะนั้นจะวางได้ในตะแกรงเนี่ยที่ค่อนข้างห่างแบบนี้เลย คือค่อนข้างลึกมากเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นตัวนี้เหมาะกับเมนูอบๆ ไม่ต้องการไฟแรงมากนะคะ
นี้ สามพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น ปิดหน่อย ปิดหน่อย
จุดเด่นของเขาอยู่ข้างหน้าเลยพี่คิว
นี่ มีอะไรตัวนี้
เรื่องของการวัดแรงดันนั่นเอง รุ่นนี้สามารถที่จะทำได้บอกแรงดันนะคะ อุณหภูมินั่นเอง ไม่ใช่เอ่อเป็นฟาเรนไฮต์และองศาเซลเซียสสูงสุดนะ บอกได้ถึง สามร้อย องศาเซลเซียสและสูงสุดอยู่ที่ หกร้อย ฟาเรนไฮต์ค่ะ
ครับ นี่ สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท
ตัวนี้เป็นเตาบาร์บีคิวนะคะที่พับได้นะคะจากแบรนด์สปริงเช่นเดียวกันเขาก็จะทำให้มีระยะห่างมากยิ่งขึ้นในการใช้งานนะเพราะว่าตัวฐานตัวนี้ตอนแรกอยู่ข้างในแล้วก็จะตกลงมาแบบนี้เลยค่ะ
อืม ครับ อ่ะ นี่นี่นี่
ตัวนี้ง่ายสายพกพานะ สายประหยัดพื้นที่สายแคมปิ้งต้องการแน่นอนเลยค่ะเหลือเพียง สี่ร้อยแปดสิบ บาทเท่านั้น ตัวนี้อยู่ที่ แปด ลิตรค่ะพี่คิวเป็นแบบมีมือจับสีขาวรุ่นนี้เลยนะคะ
ครับ อ่ะ
จากแบรนด์สปริงเช่นเดียวกันค่ะ
เป็นพลาสติกเกรด เอ เนื้อเหนียวใช้งานได้ดีนะครับ แล้วก็ใช้งานได้แบบอ่าในเรื่องของการเก็บความเย็นความร้อนเบื้องต้นได้ด้วย หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาท แต่ถ้า แปด ลิตร สิบสอง ลิตร แล้วก็ สิบแปดจุดเก้าลิตร
สิบแปดจุดเก้าใช่
นะพี่มีน เกรด เอ ทั้งหมดเลยนะ
เกรด เอ มีตัวนี้ก๊อกเปิดปิดได้
อ่า
ตัวนี้จะมีที่เปิดให้ปิดได้อ่าถ้าเปิดให้น้ำออกอย่างนี้ก็ได้
อืม
หรือจะปิดไว้ก็ได้ แล้วปุ่มก๊อกก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะจะได้ใช้งานได้ง่าย
ใช่ ครับ
ถ้า แปด ลิตรวันนี้เหลือเพียง หนึ่งร้อยหกสิบเก้า บาท
อืม
สิบสอง ลิตรของเราเหลือเพียง ส องร้อยเก้า บาท
ครับ
และ สิบแปดจุดเก้า ลิตร วันนี้เหลือเพียง สองร้อยห้าสิบเก้า บาทเท่านั้น วันนี้จากแบรนด์สปริงเช่นเดียวกันค่ะเป็นแบบสีฟ้าเนาะไม่ว่าจะเป็นด้านหน้านี้เลยค่ะ
ครับ
ตัวเล็กที่สุดของเราในวันนี้เลยอยู่ที่
อืม
สิบสี่ ลิตรค่ะหลัดลงมานะคะจะเป็นไซส์ด้านล่างต่อมา
เท่าไหร่
ยี่สิบหก ลิตร และอีกหนึ่งไซส์ที่เป็นแบบมีล้อลากเคลื่อนย้ายกันได้สะดวกแบบนี้จะอยู่ที่ขนาด สี่สิบห้า ลิตรนั่นเองค่ะ
มีในเรื่องของเจลต่างๆแน่นอนการล็อกความเย็นไว้ด้วยแล้วก็เป็นพลาสติกนะพี่มินฮะ
ไปพร้อมแล้ว
พี พี คุณภาพดี
ใช
นะครับบุด้วย
่
พี ยู โฟมอีกหนึ่งชั้นพี่มินไซส์แบบนี้นะฮะคุณต้องการเก็บอะไรแบบไหนเรามีหลากหลายไซส์คุณเลือกพี่มินโชว์ไป
อันนี้นี่พี่มินว่าเหมาะน้ำแข็งมากเลยนะแบบว่าเวลาไปปาร์ตี้ก็จะได้ยกไปแล้วเพราะว่า
อ่า อันนี้เก็บน้ำแข็ง
ตัวถังมันค่อนข้างลึกเนาะ
ตัวนี้สิบสี่ลิตรนะฮะหกร้อยห้าสิบบาทด้านล่างครับขยับไซส์มานิดนึงนะฮะเป็นแปดร้อยห้าสิบบาทตัวนี้ยี่สิบหกลิตรและใหญ่สุดสี่สิบห้าลิตรตัวนี้ครับวันนี้ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นวันนี้
วันนี้นำไซส์เล็ก เก้าสิบ เซนติเมตรมาโชว์นะคะจากแบรนด์สปริง
ใช่ครับ
เอช ดี พี อี นั่นเองเป็นตู้เก็บของอย่างดีเลยค่ะ
ก็
ล็อกต่างๆก็คุณภาพภายในของเขานี่เวลาเปิดเราสามารถเลือกเปิดประตูเดียวได้พี่คิวเพราะว่าเขามีตัวนี้ให้
ใช่ ทำไมฮะ มีล็อกฝั่งโน้นนะฮะแล้วก็ล็อกด้านหน้าอีกหนึ่งขั้นนะครับการใช้งานง่ายๆเก็บไม่ว่าจะเป็นในสวนนะครับในห้องต่างๆนะหรือว่าในเรื่องของการใช้งานต่างจังหวัดต่างจังหวัดใช้ได้หมดเลย หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทครับแล้วก็หนึ่งร้อยแปดสิบ
และอีกหนึ่งไซส์ไซส์ big ของเราวันนี้ลดพิเศษเหลือเพียงเท่าไหร่คะพี่คิว
แปดพัน บาทเท่านั้น